โอ้ยแบบอันนี้ ตายตาย <laughs> มันเดือบ่แจ็ค มันเดือไม่ต้องดูมันเลยแจ็ค อืม อืม ดูละดูลีลาเขาซะก่อน อืม ลูกชายแม่เก่งจังเลยนะเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าไปตรงนั้น ต้นฝรั่งของแม่อยู่ตรงนั้นไม่ต้องเข้าไปเลยอาจารย์ออกมา ก็เป็นลักอะไรอีกเนอะ ดูต้นฝรั่ง ต้นบักซิดา ต้นบักง่ายเลยพุ่นน่ะมา เพาะเมล็ดนั่นเนี่ยเพาะในไฟแล้วก็มาไว้ข้างนอกสองเดือน โอ้เขาทา ฝรั่งที่หน่วยขาวๆนะซื้อที่นี่เลยฝรั่ง ซื้อมากินแล้วก็มาเพาะปลูกเนาะ ฝรั่งอหย่างบุฝรั่งอหย่างบุบ่รู้จัก กิมจูกิมเล่งอหย่างน่ะบ่รู้จักเขา